หนังสือลูกาบทที่สอง อยู่มาคราวนั้นมีพระราชกฤษฎีกาจากซีซ่าออกัสตัส ให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทุกแห่งที่มีผู้คนอาศัย นี่เป็นการจดทะเบียนสำมะโนครัวครั้งแรกที่เกิดขึ้น เมื่อกุเรเนียวเป็นผู้ว่าราชการมณฑลซีเรีย คนทั้งปวงต่างคนต่างได้ไปขึ้นทะเบียนอย่างเมืองของตน ฝ่ายโยเซฟก็ขึ้นไปจากเมืองนาซาเรตมณฑลคาลิลาย ถึงเมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮมมณฑลยูดาห์ด้วย เพราะเขาเป็นวงวานและเชื้อวงของดาวิด เพื่อจะขึ้นทะเบียนพร้อมนางมาเรียที่ได้มั่นกับเขาไว้แล้ว และนางกำลังตั้งครรภ์อยู่ เมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ที่นั่น นางมาเรียก็ครบกำหนดคลอด นางจึงคลอดบุตรชายหัวปี เอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าในโรงแรมไม่มีที่ว่างสำหรับเขา ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่ง เฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามายืนอยู่ข้างพวกเขา และรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวยิ่งนัก ฝ่ายทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่า อย่ากลัวเลย ดูเถิด ข้าพเจ้านำข่าวประเสริฐแห่งความยินดีอันใหญ่ยิ่งมาประกาศแก่ท่านทั้งหลาย ซึ่งเกี่ยวกับพลไพร่ทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้องค์พระผู้ช่วยคือพระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมาบังเกิดที่เมืองของดาวิดเพื่อท่านทั้งหลาย นี่จะเป็นเครื่องหมายแก่ท่านทั้งหลาย คือจะได้พบทารกคนหนึ่งพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้นก็มีหมู่กองทัพสวรรค์พร้อมกับทูตสวรรค์องค์นั้นสรรเสริญพระเจ้าว่า สง่าราศีจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด และบนแผ่นดินโลกจงมีสันติสุขท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากเขาทั้งหลายขึ้นสู่สวรรค์แล้ว คนเลี้ยงแกะได้พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงแจ้งแก่เรา เขาก็รีบไป และพบนางมาเรียกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า ครั้นเขาได้เห็นแล้ว เขาจึงเล่าเรื่องที่ทูตสวรรค์ได้บอกแก่เขาเกี่ยวกับพระกุมารน้อยองค์นี้ คนทั้งปวงที่ได้ยินก็ประหลาดใจด้วยเรื่องราวซึ่งคนเลี้ยงแกะได้บอกแก่เขา ฝ่ายนางมาเรียก็เก็บบรรดาถ้อยคำเหล่านั้นไว้ในใจและคอยคิดใคร่ครวญ คนเลี้ยงแกะเหล่านั้นจึงกลับไปสรรเสริญถวายสง่าราศีแด่พระเจ้า เพราะเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งเขาได้ยินและได้เห็นเหมือนดังที่ได้กล่าวไว้แก่เขาแล้ว ครั้นล่วงไปแปดวันแล้ว ถึงเวลาที่จะให้พระองค์รับพิธีสุหนะ จึงได้ตั้งนามของพระองค์ว่าเยซู เป็นนามที่ทูตสวรรค์ได้ตั้งไว้ก่อนที่จะทรงปฏิสนธิในครรภ์ เมื่อเขาทำพิธีชำระตามกฎบัญญัติของโมเสครบกำหนดแล้ว เขาจึงพาพระกุมารไปยังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนที่เขียนไว้แล้วในกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เพศชายทั้งสิ้นที่เป็นหัวปีจะถูกเรียกว่าเป็นสิ่งบริสุทธิ์ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และถวายเครื่องบูชาตามที่ได้ตรัสสั่งไว้ในกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือนกเขาคู่หนึ่ง หรือนกพิราบหนุ่มสองตัว ดูเถิด มีคนหนึ่งในกรุงเยรูซาเล็มชื่อซิมโอน เขาเป็นคนชอบธรรมและเกรงกลัวพระเจ้า และคอยท่าเวลาซึ่งพวกอิสราเอลจะได้รับการเล้าโลมนั้น และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่บนตัวท่าน ท่านได้รับคำชี้แจงอันศักดิ์สิทธิ์จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ท่านจะไม่พบความตายก่อนที่ท่านจะได้เห็นพระคริสต์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซิมโอนเข้าไปในพระวิหารโดยอยู่ในพระวิญญาณ และเมื่อเห็นบิดามารดาของพระเยซูได้อุ้มพระกุมารเข้าไป เพื่อจะกระทำแก่พระกุมารตามธรรมเนียมแห่งกฎบัญญัตินั้น ซิมโอนจึงรับพระกุมารมาไว้ในอ้อมแขน และถวายสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า พระผู้เป็นนายเจ้าข้า บัดนี้พระองค์ทรงปลดปล่อยผู้ทาสของพระองค์ให้ไปอย่างสันติสุขตามพระคำของพระองค์ เพราะว่าตาของข้าพเจ้าได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ต่อหน้าพลไพร่ทั้งปวง เป็นแสงสว่างเพื่อเปิดเผยแก่พวกต่างชาติ และเป็นสง่าราศีของพวกอิสราเอลไพร่พลของพระองค์ ฝ่ายบิดากับมารดาของพระกุมารก็ประหลาดใจเพราะถ้อยคำที่ได้กล่าวถึงพระกุมารนั้น ซิมโอนจึงอวยพรแก่เขาทั้งหลาย แล้วกล่าวแก่นางมาเรียมารดาของพระกุมารนั้นว่า ดูเถิด พระกุมารนี้ถูกตั้งไว้เป็นเหตุให้หลายคนในพวกอิสราเอลล้มลงหรือลุกขึ้นใหม่ และจะเป็นเครื่องหมายให้คนต่อต้านด้วย และจิตของท่านเองก็จะถูกดาบแทงทะลุ เพื่อความคิดในใจของคนเป็นอันมากจะถูกเผยออก ยังมีผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่ออันนาบุตรีฟานุเอลในตระกูลอาเซน นางเป็นคนชรามากแล้วได้อยู่กับสามีเจ็ดปีนับตั้งแต่เป็นหญิงพรหมจารี แล้วก็เป็นม่ายมาจนถึงอายุแปดสิบสี่ปี นางมิได้ไปจากพระวิหารเลยอยู่ปรนนิบัติพระเจ้าโดยอดอาหารวิงวอนทั้งกลางวันและกลางคืน ในขณะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าและกล่าวถึงเรื่องของพระกุมารนั้นให้คนทั้งปวงที่เฝ้าหวังถึงการไถ่ของกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อพวกเขาได้กระทำการทั้งปวงตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสร็จแล้ว จึงกลับไปยังนาซาเรตเมืองของตนในมณฑลคาลิลาย พระกุมารน้อยนั้นก็เจริญเติบโตขึ้นและมีความเข้มแข็งประกอบด้วยสติปัญญาและพระคุณของพระเจ้าสถิตบนตัวพระองค์ด้วย ฝ่ายบิดามารดาของพระองค์เคยขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกาเป็นประจำทุกปี เมื่อพระกุมารอายุได้สิบสองปีแล้วเขาทั้งหลายก็ขึ้นไปตามธรรมเนียมของเทศกาลนั้น เมื่อครบกำหนดวันเลี้ยงกันแล้วขณะเขากำลังกลับไป พระกุมารเยซูก็ยังคงอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ฝ่ายบิดามารดาของพระองค์ก็ไม่รู้ แต่เพราะเขาทั้งสองคิดว่าพระกุมารนั้นอยู่ในหมู่คนที่มาด้วยกัน เมื่อเขาเดินทางไปได้วันหนึ่งจึงเที่ยวหาพระองค์ในหมู่ญาติพี่น้องและพวกคนที่รู้จักกัน เมื่อไม่พบพระองค์เขาจึงกลับไปหาพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อหามาได้สามวันแล้วจึงพบพระองค์ในพระวิหารนั่งอยู่ท่ามกลางพวกอาจารย์กำลังฟังและไต่ถามพวกอาจารย์เหล่านั้น คนทั้งปวงที่ได้ยินก็ประหลาดใจในความเข้าใจและคำตอบของพระองค์ เมื่อบิดามารดาได้เห็นแล้วก็ประหลาดใจ มารดาจึงว่าลูกเอ๋ยทำไมจึงทำกับเราเช่นนี้ ดูเถิดพ่อกับแม่เสาะหาเป็นทุกข์นัก พระองค์จึงตอบว่าท่านเที่ยวหาเราทำไม ท่านไม่ทราบหรือว่าเราต้องคำนึงถึงกิจการทั้งหลายแห่งพระบิดาของเรา ฝ่ายบิดามารดาก็ไม่เข้าใจในคำซึ่งพระองค์กล่าวแก่เขา แล้วพระกุมารก็กลับลงไปยังเมืองนาซาเรตกับเขาและนอบน้อมเชื่อฟังเขา และมารดาของพระองค์ก็เก็บเรื่องทั้งปวงนี้ไว้ในใจอย่างระมัดระวัง พระเยซูได้จำเริญขึ้นในทางสติปัญญาในทางร่างกายและในทางพระคุณซึ่งได้ปรากฏต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าและต่อคนทั้งปวงด้วย